skill 3อันแค่นั้นเอง
อ๋อ
จะใส่ไหมเนี่ยใบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แล้วแต่พี่เหอะแต่ผมใส่อะ
เพราะว่า ลงทุนหน่อยเนาะสัก1,300แล้วกันเนาะ ติดก็ติด
ใช้ยาวก็ใช้ยาวแพทร้อยพี่เอาติดอะ
ถ้าติดก็ติด ถ้าไม่ติดก็ไม่ติด
ของฟรีไง
ซื้อ เพราะว่าเมื่อกี้ใช้พาสเตอร์แบบ B ไปแล้วหาย ใช้แบบ A ไปเลย หายก็ช่าง ติดก็ช่าง เอาละ โอเค ดูดไปอีก1,300วัด ต้องกราบก่อนใช่ไหมคางูยะเนี่ย
ฮะ
แต่ผมกราบทุกครั้งไม่ได้นะแต่มันแล้วแต่คนนะพี่
รู้
กราบงามงาม
แล้วแต่พี่อันเบงกิ้งผมกราบได้แต่คอนฟิกกราบไม่ได้
อือฮึโอเค ไม่รู้แหละ เอาละ
ปึ๊บคิติคอนแน่นอนนะพี่เอ้ย1-5เอ็มมี5อันเนี่ย13
critical 6โจมตี 83 skill ขั้น 1 โจมตี 6% เจียคอนฟิกเทเลอร์ โอเค แล้วก็ใส่ 20% เป็น 85% กับ 85% ก็ใส่กันแตก ใส่ไปเถอะเนาะ หาย
นะ
ก็ ไปกันเลยอีหนู โอ้โห พระเจ้าจอร์จ มัน GM เสกให้ชัดๆ
ยังไงพี่
ทำไมออฟดีอะ
แล้วบอกแล้ว
เอา เช็ดแค่
อะไรอะไรออฟอะไร
ขายอยู่พี่ ขายงามขาย
แน่นอน
GM เสกให้ชัดๆ
เนี่ยแม่งอยู่คากะนะ
รวบได้อะไรมาได้คิริคอนใช่ไหม
ได
ส่วนมาก้ ส่วนมากนะคากะแม่งได้ของดี
โอ้โหเช็ดแค่เลย
ต้องมีคิแน่นอนคิแต่ของดีแน่นอน
แน่นอนแน่นอน ไปกี้พลังโจม